น้องนานะนาตาลีแอร์โฮสเตสสาวเชียงใหม่สวยสมมงคว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกได้ว่าจัดใหญ่สมมงซบเวทีการประกวดรอบตัดสินนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเอสพาร์คค่ะ นำโดยคุณสินีนาฏเองตระกูล ประธานกรรมการบริหารกองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม บรรยากาศภายในงานค่ะคึกคักไปด้วยเหล่าบรรดากองเชียร์ของสาวงามค่ะ โดยได้เปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบห้า สาวงามในชุดว่ายน้ำย้อนยุคที่ตัดเย็บอย่างประณีต และผู้ที่เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายยังอวดโฉมในชุดว่ายน้ำสากล รวมถึงชุดในธีมเสน่ห์ผ้าไทย และชุดราตรีที่สวยงดงามตะการตาอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสาวงามแต่ละคนสวยแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว และผู้ที่สวยสมมงคว้ามงกุฎนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปครอบครอง ได้แก่น้องนานะนาตาลีสุกิอุระ สาวงามจากรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อดีตแอร์โฮสเตสสายการบินกราฟแอร์ โดยน้องนานะค่ะจะได้รับเงินสด ห้าแสน บาท มงกุฎเพชรพร้อมสายสะพาย และเงินรางวัลจากผู้สนับสนุนอีกมากมาย รายการคุยข่าวบันเทิงต้องขอแสดงความยินดีกับสาวงามทุกคนที่ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านานาเองก็ประกวดนางงามมาหลายปีค่ะ และเวทีแรกที่หนูได้ขึ้นประกวดก็คือมิสทีนถิ่นไทยงาม เมื่อ สิบ ปีที่แล้วพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นการได้มากลับมายืนอยู่บนเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ และมันเกินกว่าที่ฝันจริงๆค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ค่ะ หนูรู้สึกว่าในหัวหนูมันโล่งไปหมดเลย แล้วก็ขนลุกไปถึง คือหัวจริงๆ แล้วก็เกือบจะเป็นลมแล้วค่ะ แต่ก็ รู้สึกว่าตื้นตันใจยังบอกไม่ถูก จนต้องสู้ตรงไปเลย หนูคิดคำหนึ่งในหัวนั้นก็คือ ไม่มีเหตุผลที่จ้องมองอนาคตด้วยความสิ้นหวังค่ะ หนูท่องคำนี้ตลอด แล้วมันก็เป็นชื่อหนูจริงๆ แต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่จับมือกับน้องบุตรด้วย แล้วทั้งสองคนคือตอบคำถามดีมากๆ ก็ไม่มีแค่นั้นจะเป็นใครก็ได้ ใจหนูคือทุกครั้งที่เขาถามคำถามเพื่อนๆนะคะ หนูก็จะคิดไปด้วยว่าถ้าเป็นเราเราจะตอบอะไรดี แล้วก็เป็นเหมือนกับการทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามหนูอะหนูก็รู้สึกว่าหนูกำลังมีอะไรบางอย่างในหัว แล้ววันนี้แปลกมากๆเลยค่ะ ที่หนูไม่มีความตื่นเต้นเลยสักนิด แต่ว่าทุกอย่างมันไหลออกมา และเหมือนกับว่าประสบการณ์ สิบ ปีที่เราสั่งสมมา ได้ทำให้มันสำเร็จในวันนี้ค่ะ สิบ ปีค่ะบนเวทีแห่งนี้ ก็อยากบอกว่าเวทีนี้ตัดสินดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ enjoy กับหนูมาตลอดหลายวันนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆ ตอนที่แบบว่าประกาศ ห้า คนเนาะ แล้วก็ได้เห็นว่าพอเราเอ่อพอเราได้ตอบคำถามไปแล้วเนี่ย เราก็ฟังเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตอบอะไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าทุกคนตอบดีหมดเลยค่ะ พอพอแบบนั้นหนูก็เลยถามเพื่อนๆว่าหนูตอบแย่มากไหม เพราะว่าหนูก็กลัวโดนดุอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าวันนี้ห้าคนอ่ะใครก็ได้ เพราะว่าเพื่อนพี่แล้วก็น้องๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เราสนิทกันมากในกองนะคะ friendly กันสุดๆ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกประทับใจมากๆที่ได้เป็นหนึ่งในเวทีที่ มีชื่อเสียงและก็ได้มายืนอยู่ถึงรองหนึ่งค่ะวินาทีที่จับมือก็คิดเหมือนกันว่าขอให้เป็นชื่อตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันที่เราเก็บตัวเนาะเราทำทุกวันเต็มที่แล้วก็ด้วยสิ่งที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจเนาะเราก็เลยอยากที่จะแบบเป็นที่หนึ่งในวันนี้แต่ในหัวหนูก็แบบว่าใครก็ได้ใครก็ได้เพราะว่าหนูก็สนิทกับพี่นาน่าเหมือนกันก็คุยกันตลอดอยู่ในกองแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องแบบว่าพี่นาน่าเป็นไงบ้างทำอะไรนู่นนี่นั่นค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออสองคนนี้ใครก็ได้แต่ในใจก็ยังอยากให้เป็นเราอยู่ค่ะ
อ๋อโนนี่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะ เวทีนางสาวถิ่นไทยงามเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกของโนนี่เลย ก็เราเก็บตัวกันห้าวันเนาะแล้วโนนี่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็เราก็สนุกสนานกันนะเราก็สนิทกันเร็วมากๆเลยทั้งๆที่เป็นห้าวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็โนนี่รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญในเส้นทางนางงามของโนนี่นะคะ แล้วก็โนนี่ก็จะไม่ไม่หยุดต่อไป ก็จะก็จะ เดินเดินเส้นทางนางงามต่อไปนะคะ แต่ก็เราก็มีความคาดหวังเหมือนเหมือนน้องบุตรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโนนี่คิดว่าใครก็ได้ ใครก็ได้ทั้งห้าคนตอบดีกันหมดเลย แล้วก็สวยกันทุกคนเลย
ก็จริงๆอ่ะสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่ามันเป็นคนละ feeling เนาะหนูบอกทุกคนเสมอว่าทุกเวทีมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดลองหนึ่งเวทีนั้นจะมาตุ๊บที่นี่ก็ได้ค่ะก็ไม่ผิดอะไรไม่ต้องกลัวว่าแบบเออเราเคยเป็นใครมาก่อนทุกครั้งเราเริ่มใหม่ในทุกๆเวทีน้องๆเดินสายกันมาเป็นร้อยเวทีถ้าเกิดต้องมานั่งคิดแบบนี้ทุกเวทีมันก็เหนื่อยถูกไหมดังนั้นนะคะจีก็เลยรู้สึกว่ามันก็กดดันเนาะคนก็มีความคาดหวังกับเราประมาณนึงแต่ว่าจีว่ามันเต็มที่มากๆแล้วแล้วก็เป็นการส่งท้ายชีวิตนางงามที่ดีค่ะเจ็ดปีที่ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วกลับมายืนอยู่บนนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เพื่อแค่ตัวเองแต่ว่าน้องๆอีกยี่สิบกว่าคนวันนี้ค่ะหลายๆคนน้องมีความฝันมีความหวังเพิ่มมากขึ้นได้ช่วยเหลือเขามากขึ้นแล้วได้มารวมทีม ตัวแม่ทั้งนั้นนะที่ยืนตรงนี้ ได้มารวมทีมกับเขาตรงนี้ดีใจมากแล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้คิดมากว่าแบบเออเคยเป็นรองหนึ่งรองสองรองสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มใหม่ไปด้วยกันแล้วก็ทุกเวทีศักดิ์ศรีเท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันค่ะภูมิใจมากๆที่ได้เป็นทีมของถิ่นไทยงามเราไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเราจะวิ่งตามหาความฝันเหมือนน้องๆและเราถึงเวลาที่ต้องเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆเขาขึ้นมามีตัวตนแล้วเราก็ไปเติบโตในเส้นทางของเราค่ะก็แต่หนูก็ยัง support น้องๆทุกคนเสมอเหมือนเดิมรักในเส้นทางนี้เหมือนเดิมอนาคตอาจจะเห็นหนูนั่ง recap นางงามก็ได้ ใช่ไหมเรียกหนูมาเป็นกรรมการได้นะคะอาจจะเห็นหนูใน way นั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ๆสื่อมวลชนเองหรือว่าใครก็ตามที่อยากเจอยังเจอกันได้ยังพูดคุยยังทักทายกันได้หนูไม่ใช่นางงามแต่หนูยังเป็นจุกจิกของทุกคนเสมอค่ะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนมีศักยภาพมากๆแล้วก็เราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวันรวมถึงพี่ๆสตาฟนะคะดูแลเราดีมากๆกองเลี้ยงดีมากเลยค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ทุกคนนะคะมีศักยภาพกันหมดเลยแล้วก็ตั้งใจมากๆเรามาไกลได้ขนาดนี้ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ยินดีที่จะเป็นทีมของถิ่นไทยงามค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอแบบขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเราทั้งในบริบทของการเป็นนางงาม และบริบทอื่นๆของชีวิตค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังไล่ตามความฝันว่า ไม่ว่าความฝันของคุณจะต้องใช้เวลา หนึ่ง ปี ห้า ปี หรือเป็น สิบ สิบ ปี ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าท้อใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ยังไงกันแล้วก็ขอฝากนานะนาตาลีสุกิอุระนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ในใจด้วยนะคะ